เอ่ย เชิญแม่เสืออากาศอะไร ให้ยตี เชิญมาทางนี้ นะแม่ตา ประจำโทรภาพสาดลุงลงกา ลูกกาปูชา ลูกขอพร น้อมอัญเชิญอสุรองค์ยักษ์ ทุกภาคปาน บัดนั้นพ่อครูปีพาทจริงเจ้าเงิน ลวงขุดผ้าเพื่อรับองค์เสด็จพ่อพญายักษ์ ขอพระราชครูบรมครู องค์อธิราช หรือนามองค์เสด็จพ่อพระไพราวะ ขอ กราบไหว้ วอนไทย เทวา แม้นเป็นองค์อสุรา เลิศแท้ กระดังกล้าเกินไฟ เล็กทั่ว การละครฟ้อนลำ ของแก้วติดตัว น้อมสักการะ ทูลอัญเชิญพระราชครู บรมครูพญายักษ์ ทุกภาคปาน เชิญ อีกทั้งจตุรทิศทั้งสี่ ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกและสี่ทิศใหญ่ ขอพลังอำนาจแห่งองค์เสด็จพ่อพญายักษ์เสด็จมา บัดนั้นบรมครูปีพาท เชิญรับองค์เสด็จพ่อพญายักษ์
อีกทั้งบารมีพ่อโหราพระยาพิเภกแห่งบ้านเสาธง สิบสามมีนา เชิญเชิญพระเจ้าข้า พรหมยักษ์หิรัญยพนาสูรไพราวะไพราวีพระพีราบนาเงินพระพีราบนาทอง พระพีราบทรงเครื่อง ทศกัณฐ์ทศพักยักษาสหัสเดชะ
เนติ ยักษ์มา เนติ ยักษ์มา เน เชิญ คุ้มโพยคุ้มภัยคุ้มเสนียดและจันไร ขอพลังอำนาจ แห่งยุคพระทรงญาณบารมีแห่งองค์เสด็จพ่อพญายักษ์ เสด็จมาประทานพร คุ้มขังวังล้อมพวกข้าพเจ้าณ ที่นี้ ด้วยเถิด
ลัวถวายหนึ่งลาเจ้าค่ะ